เรียบร้อยครับผมมาพอกับประธานฮ่างในช่องช่องนี้เป็นช่องของทีมงานนะครับช่องจริงนะ พี่น้องอ่ะ บ่ต้องเอาหลายมันนี่เมนูอีสานบ้านเฮานี่แหละช่วงนี้ จะมีต้มหน่อไม้นะพี่น้องเนาะ ต้มหน่อไม้แม่มาให้มานี่ นะครับแม่ผมเอามาฝากนะครับ แล้วก็จะมีแกงเห็ดเห็ดอย่างไร
เห็ดปวกขาว
อุ้ยแกงเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกขาว แล้วก็จะมีแกงหอยนานะบ่แม่นหอยขมบ่แม่นหอยจุด้วยพี่น้องเนอะ อืม เดี๋ยว แต่ว่าของแกงแกงคือแกงหอยพี่น้อง แกงคือแกงหอยขมเนี่ย ใส่ ใบเลือดน้ำ บ่แม่นหอยซีรีส์เด้ จูบเลยก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวมักจูบอ่ะเดี๋ยวผมจะจิ้มเอา โอ้ย จับน้ำก่อน นะ เห็ดปวกขาว ที่มาครับ มาแล้วครับฝีมือเชฟตี้ มาที่มาเดี๋ยวกันเนาะ อันนี้นะครับเชฟตี้นะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับ <coughs> เพิ่งสร้างช่องเมื่อวานนี้
ชื่อช่องอะไร
ช่องอะไร
เชฟตี้พ่อครัวประธานฮ่างครับผม
อ๋อจะแปะให้เนาะ อืม เสียงหอย ครับ จิ้ม เอ้าลองจูบมันดูหอยมันจูบได้ปะ น่าจะจูบได้กันนะ อืม อืม เฮ้ยวิชาอาจารย์ผู้ทำงานตรงนี้ <laughs> เอ้าสำเนียงพี่น้องสบายดี